สวัสดีค่ะ บิจิน Ploiawait ค่ะ เปลือยหน้ากันมาแบบนี้นะคะ แสดงว่าเราจะต้องมีเทคนิคดีๆในการดูแลผิวอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้ค่ะพลอยจะมาพูดถึงเทคนิคของการดีท็อกซ์ผิวหน้าของเรานั่นเองค่ะ การดีท็อกซ์ผิวหน้าของเรานะคะ จะช่วยให้สิ่งสกปรกที่ตกค้างอยู่บนผิวล้างมันออกไปได้ล้ำลึกมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นการช่วยผลัดเซลล์ผิวได้อีกด้วยค่ะ ส่วนอุปกรณ์ในการดีท็อกซ์ผิววันนี้นั้นไม่ยากเลยค่ะ เพียงเตรียมน้ำเปล่าแบบนี้เอาไว้ และที่สำคัญค่ะ เราจะต้องใช้ Fuori Bubble Sparkling Face ค่ะ เป็นผงคาร์บอนนะคะ ที่เราจะมาผสมลงในน้ำเปล่าเพื่อที่จะ ดีท็อกซ์ผิวกัน โอเค เห็นซองใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ข้างในของ Fuori เนี่ยเขาก็จะมีซองสีขาวกับสีชมพูอยู่สามเซตค่ะ นี่นะ แล้วก็ซองสีขาวเนี่ยเขาจะเป็นเบอร์หนึ่ง ส่วนซองสีชมพูจะเป็นเบอร์สองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาผสมสองซองนี้ลงไปในน้ำเปล่า เริ่มเลยนะ จากเบอร์หนึ่งก่อนค่ะ ลงไปเลยค่ะ หอมมาก ว้าว เห็นไหมคะ มันก็จะมีแบบว่าฟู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 ออกมา พอฟองฟูแบบนี้นะคะ ก็ให้คนผสมให้เท่ากันเลยค่ะ ว้าว เตรียมนะ หนึ่ง สอง สาม ใครกั้นหายใจได้เยอะกว่ากัน <laughs> เพราะว่าเราจะต้องจุ่มหน้าลงไป สองถึงห้า นาทีค่ะไปเช็ดหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับความรู้สึกตอนที่ใช้ Fuori เนี่ยพลอยก็รู้สึกว่าตอนจุ่มหน้าลงไปอะค่ะ ถ้าผงที่ฟูๆมากๆเนี่ย มันก็จะแบบยิงปุ๊บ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 เข้าที่หน้าเลย อาจจะแบบว่ารู้สึกเหมือนซ่าๆแสบๆนิดนึงค่ะ แต่คือไม่ได้แสบผิวยังไงนะ คือแบบว่าแค่ซ่าๆพอ แล้วก็อืมเค็ม รสชาติจะเค็มๆหน่อยนึงนะคะ ถ้าเข้าปาก อ่า อีกอย่างหนึ่งคือหลังจากทำแล้วพลอยก็รู้สึกว่าสำหรับคนผิวแห้งข้างแก้มแบบพลอยนะคะ ก็คือ T-zone ผิวผสม ตัว T-zone ไม่ตึงค่ะ แต่ว่าข้างแก้มเนี่ยจะตึงๆนิดนึง แล้วก็รู้สึกสะอาดมาก รู้สึกสะอาดดีค่ะ สำหรับคนที่ อ่า เริ่มอยากเล่นและ Fuori ก็เดี๋ยวพลอยจะทิ้งคอนแทคไว้ให้ใต้คลิปเช่นเดิมนะคะ แล้วก็ ถ้าถามความประทับใจของพลอยกับการใช้ครั้งแรกพลอยชอบมากอะมันเป็นอะไรที่ Amazing มากสนุกดีค่ะถ้าได้เล่นหรือว่าได้ลองทำกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยน่าจะ สนุกดีโอเคแล้วก็สวยมีประโยชน์ด้วยนะคะได้ผิวใสกลับไปกันทั้งคู่เลยอะไรอย่างงี้โอเคงั้นพลอยฝากคลิปไว้เท่านี้แล้วกันค่ะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามอย่าลืม subscribe พลอยด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ